สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง เบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ ครับเพื่อนๆก็มีอีเวนต์อัปเดตเข้ามานะครับซึ่งก็ อัพนานมากเลยนะครับวันนี้รู้สึกปกติเขาจะอัพบ่ายโมงครึ่งใช่ไหมวันนี้รู้สึก เกือบบ่ายสามอ่ะ ก็ นั่นแหละเพื่อนๆ ตามสภาพนะครับเกมก็ โอเคครับเราก็มาอยู่ใน อีเวนต์ใหม่นะครับซึ่งจะว่าอีเวนต์ใหม่ก็ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ อ้าวไนกี้ยังอยู่นะเพื่อนๆนะใครที่ยังไม่ปิดนะครับก็สามารถทำอีเวนต์ได้ยาวๆเลยนะครับ เนี่ยครับ เขาเพิ่มเวลาให้นะครับจนถึงวันศุกร์นะครับจนถึงวันศุกร์เนาะ โอเค ก็ ใครที่ยังไม่ปิดนะครับก็สามารถทำได้เนาะส่วนผมไม่ทำนะครับมีเพชร 19,000 เพื่อนเอาอะไรมาปิดเนาะ <laughs> ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะเจ็บหนักนะครับเจ็บหนักในที่หมายถึงว่าเติมมาเพื่อนๆโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันก่อนเลยนะครับ ร้านค้า flash sale นะครับที่กลับมาเนาะเป็น Limited Edition สำหรับ เทพีไนกี้ นะครับก็คือ มีไอเทมทั้งหมด5ชิ้นนะครับมี costume นะครับแล้วก็ มีอัญมณีสี่เหลี่ยมอัญมณีสามเหลี่ยมนะครับมี orb นะครับแล้วก็มีแสงแห่งตำนานนะครับก็ สามารถซื้อได้ในนี้เลยนะครับใครปิดมาแล้วก็ซื้อ 1,250 บาทนะครับก็ครบจบเลยนะได้ทั้งตำนานได้ทั้ง costume ด้วยนะครับจริงๆอ่ะเมื่อก่อนเขาจะเอามาขายแค่899นะเพื่อนตำนานบวก costume นะ แต่ทุกวันนี้ก็ นั่นแหละ ไม่พูดกันเยอะนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่เนาะ โอเคนะครับ เรามาดูร้านค้าลึกลับกันบ้างนะครับร้านค้าลึกลับก็1ชั่วโมงแห่งความสุขนะครับก็มีจี้เครื่องรางนะครับ การันตี A บวก1ชิ้นนะครับในราคา69บาทเนาะใครที่ทำเว้นนะครับก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะ อีเวนต์นี้นะครับก็จะเป็นอีเวนต์ควบเนาะอีเวนต์ควบในที่นี้หมายถึงว่า จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็คือ มันมีไนกี้เข้ามานะครับแล้วไนกี้ไม่ได้หมดเนาะวันศุกร์ที่แล้วนะครับไนกี้ไม่หมดนะครับไนกี้ยิงยาวจนไปถึงวันศุกร์หน้าเลยนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่ปิดไนกี้แล้วนะครับก็สามารถทำการ์ดซับไม่ใช่การ์ดจี้ ทำจี้ support น้องได้เลยนะครับใครที่กำลังรอ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามีจี้อะไรกลับมาบ้างเนาะ เด่นๆเลยหลักๆเลยก็คือเป็นจี้ หลุมดำนะครับ เกาะลอยฟ้าหลุมดำเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจี้นะครับที่ เป็นจี้ประจำตัวน้องเลยก็ว่าได้นะครับถ้าไม่มีจี้แบบตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดนะครับก็เป็นเวอร์ชั่นซูเปอร์มาเลยนะครับ อันที่2นะครับก็เป็นจี้ limited นะครับเทพี ไนกี้นะครับก็เป็นหมวกไทเทเนียมโจมตีนะครับก็เป็นของ limited เลยนะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชัน dark นะครับเพื่อนๆผมเข้าไปดูเปอร์เซ็นต์แล้วนะ โจมตีมันปกติเวอร์ชันธรรมดามัน35ใช่ไหม พอมาเป็น limited นะครับก็เป็น เปอร์เซ็นต์38เลยนะครับก็ถือว่าดีนะครับเป็นเวอร์ชัน dark ให้เลย ส่วนตัวนี้เป็นจี้ใหม่นะครับความสามารถของน้องก็ ผมจำไม่ได้แล้วอะเดี๋ยวเราไปดูหน้าจี้ข้างล่างดีกว่าเนาะ จะได้ดูไปทีละตัวนะครับ จริงๆมันเป็นความสามารถของแปนนะครับจี้ใหม่อะ แต่มันให้เปอร์เซ็นต์น้อยมากนะ นะครับ จี้ใหม่นะครับ เมื่อก่อสร้าง3หลังนะครับโอกาส 40% ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนนะครับไม่แสดงผลบวก10ถือว่าน้อยนะแต่ว่ามันมี3ความสามารถในจี้เดียวไงเพื่อนๆความสามารถที่2นะครับเมื่อตกแลนด์มาร์คหรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส 80% ดึง4ช่องหน้าหลังนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คโอกาส 50% ยิงระเบิดตามใจฉันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจี้ ที่ดีนะถ้ามาในเวอร์ชัน dark อาจจะดีมากนะผมว่า เพราะเขามีความ สามารถ3อย่างอ่ะมีแปนมีดูดแล้วก็มียิงระเบิดด้วย ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับเห็นเขาบอกว่าเป็นจี้ support ของ เทพี Nike Limited Edition นะครับ dark จักรพรรดิเนาะ ก็ใครที่ไม่รีบนะครับผมว่าเราเวอร์ชัน dark จะมีเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านี้นะก็น่าจะได้เวอร์ชัน dark ผมว่าน่าจะได้45 45 85 แล้วก็55นะคิดว่าแต่เวอร์ชันธรรมดาผมว่ามันยังน้อยไปใครที่มีคิมุนนะผมว่าตัวนี้เอาไปเล่นกับคิมุนน่าจะเจ๋งนะเพื่อนๆเพราะว่าคิมุนเขาต้องการแปนใช่ไหมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแปนที่ดีนะ มีดูดด้วย แต่ไม่มีเมืองคูณนะครับก็ใส่ออฟเมืองคูณให้น้องไปผมว่าก็ดีเหมือนกันนะ ผมอ่ะอยากทำนะแต่ว่าผมไม่มีตัวละครที่แบบ ส่วนใหญ่ผมปิดตัวละครที่มันมีแปนในตัวซะส่วนใหญ่อะเพื่อนๆมันสามารถแบบ สร้างเมืองในตัวนะครับอย่างเกรตาอย่างยอมลาวินเทอร์อย่างเงี้ยนะครับ อย่างไกอาอย่างเงี้ยนะผมจะเอามาเล่นกับตัวไหนอะถ้าผมมีขี้มุนอะผมจะทำอยู่นะครับแต่ผมไม่มีขี้มุนเนาะใครที่มีขี้มุนก็แนะนำเลยจี้ชิ้นนี้ผมว่าน่าจะก๊อตนะ เดี๋ยวมาดูความสามารถของเกาะหลุมดำลอยฟ้ากันบ้างนะครับ ก็ถ้าเป็นเวอร์ชั่นธรรมดาเพื่อนๆมันจะเป็น รู้สึกจะเป็น60 70นะครับอันนี้มันเป็นเวอร์ชันซูเปอร์มาเลยนะครับก็คือ เมื่อ ทอยเต่าโอกาส 70% เลือกหน้าหลังแล้วทอยนะครับ หลังจากนั้นย้ายไปยัง ย้ายทันทีไปยังพื้นที่ที่ทอยนะครับ ก็ในระยะที่ทอยอะนะ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งนะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือว่าก่อสร้างนะครับ 80% ติดตั้งหลุมดำนะ ถ้าเป็นเวอร์ชันธรรมดาเพื่อนๆผมมีเวอร์ชันธรรมดานะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่เวอร์ชันธรรมดามันจะ 60-70 นะครับ ซึ่งตอนนั้นอะผมไม่ได้ทำเป็นซูเปอร์ไง ผมก็คิดว่า ก็ ยังไม่ได้จำเป็นต้องทำอ่ะเพื่อนๆ เรารอ dark ยังได้เลยนะ จี้ชิ้นนี้นะครับ ซึ่ง เรามีเวอร์ชันธรรมดามันก็เล่นได้อ่ะ เรื่องทอยหน้าหลังอ่ะมัน 60 ใช่ไหม มันก็ยังถือว่าน้อยมากนะครับ แต่ถ้า dark มาก็น่าจะ 75 80 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้เนาะ ส่วนความสามารถหมวกไทเทเนียมก็เป็น คุมเต๋า40 54 นะครับ แล้วก็มีความสามารถเต๋าแตกนะครับ 38% เนาะ ก็เป็นเวอร์ชัน dark มา ใครที่ไม่มีหมวกนะครับ ผมแนะนำเลยนะ หมวกไทเทเนียมถือว่าดีกว่าเว้นหมวกที่แล้วอีกนะ ดีกว่าเว้นหมวกที่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชัน dark มาเลยไงเพื่อนๆแล้วก็มีจี้เข้ามาเลหลังด้วยนะครับ มีจี้เข้ามาเลหลังด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีจี้ชิ้นไหนบ้าง นี่นะครับ จี้เลหลังเนาะ จี้เลหลังมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ ก็คือโดนก๊อปปี้แม่เหล็กนะครับ เห็นเขาเอาโดนก๊อปปี้แม่เหล็กมารู้สึก เหมือนจะเป็นจี้ support ไนกี้ด้วยนะครับนะ ไนกี้ เล่นโดนก๊อปปี้แม่เหล็กด้วยเหรอ ผมว่าก็น่า จะใช่แหละเพื่อนๆเพราะว่าเขาไม่มี แลนผุดใช่ไหม เขาไม่มีแลนผุดแล้วเขา โจมตีเขาก็ถือว่าน้อยอ่ะ ผมว่าน่าจะใช้ดูดเข้าไปให้เขาด้วยนะ แล้วก็มี แกนแม่เหล็กเลือดไหลนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจี้ที่เป็นจี้ดูดเหมือนกัน แต่ว่าตัวเนี้ยจะขังคุกนะครับนะ ซึ่งไนกี้เขามีขังคุกอยู่แล้วอ่ะ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้จี้ชิ้นนี้นะครับ อีกหนึ่งจี้นะ ที่แบบ เห็นคนที่ เขาเล่นกันนะ ทุกวันนี้ เป็นบัตรเชิญราชาที่ถูกนาทีจริงๆอะผมอยากได้นะครับ อยากได้จี้ชิ้นนี้อยู่ แต่ว่าด้วยความที่เราแบบ เราไม่ค่อยเล่น ผมมีบัตรเรียกนะ แต่ว่ามันไม่เรียกแบบเนรเทศ มันเป็นเรียกแบบแมงมุมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งผมก็บอกเสมอนะครับ ว่าจี้ชิ้นเนี้ยผมรอมันเป็นเวอร์ชัน dark มาดีกว่านะ ถึงจะทำนะครับ รู้สึกเวอร์ชัน dark มันจะคุ้มกว่านะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ Limited Edition ก็มีมาด้วยนะ เป็นคริสต์มาสโดนก๊อปปี้แม่เหล็กนะครับ ของผมอ่ะ ผมก็เป็น Limited เหมือนกันนะครับ ตอนเนี้ยไม่ได้เป็นเวอร์ชัน dark นะ ผมก็เป็น Limited เหมือนกัน เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ ที่ชิ้นเนี้ยผมมี Limited แล้วนะครับ มันเป็นเวอร์ชัน น่าจะวาเลนไทน์ไหม วาเลนไทน์ ตอนนั้นทำช่วงเทศกาลวาเลนไทน์นะครับ เดี๋ยวหาก่อน ไหนวะ โดนก๊อปปี้ นี่ไงเพื่อนๆของผมวาเลนไทน์โดนก๊อปปี้แม่เหล็กนะครับก็ มีแล้วอ่ะมีเป็นเวอร์ชั่นวาเลนไทน์แล้วนะครับ ก็รอ dark อย่างเดียวเลยนะ ส่วนนิรเทศอ่ะ ผมอ่ะก็อยากได้นะเอามาเล่นกับเกรตานะ เอามาเล่นกับน้องเกรตานะครับซึ่ง ทุกวันนี้ตัวละคร warp เก่งอ่ะมันเยอะแต่ว่าผมอ่ะใช้ตัวนี้อยู่ไงเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ เกรตาผมใช้เป็น เนี่ยเซตนี้นะครับ ผมใช้เป็นบัตรเชิญ เรียกอ่ะ มันก็ ดีเหมือนกันนะไม่ต้องแบบโดนแก้ทางโดยการเอาหลุมดำไปวางเกาะอะไรเงี้ยนะครับ คิดจะเรียกตอนไหนก็เรียกผมว่าตัวนี้น่าจะโอเคกว่านิรเทศไหมผมว่าคือนิรเทศมันสามารถอ่ะโอเคแหละถ้าเป็นด่านใหม่ๆอ่ะมันไม่สามารถ ไปวางหลุมดำได้ก็จริงใช่ไหมครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรแต่อย่าลืมว่าด่านใหม่วางหลุมดำไม่ได้แต่ว่ามันก็สามารถวางเป็นบัตรเชิญ กับดักสปริงได้นะรู้สึกเหมือน บัตรเชิญกับดักสปริงก็วางได้อย่างเงี้ยนะครับมัน ก็ยังมีแก้ทางอยู่นะในประเทศนะครับ โอเคแต่ช่วงนี้ผมกำลังแบบ ติดน้องพิวไงเพื่อนๆน้องพิวพาผมแบบ9วินมา2สัปดาห์แล้วนะครับก็เลยแบบ ติดน้องพิวนะครับช่วงนี้ก็ อวยเขาหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าไนกี้ระบาดผมเอาเกต้าไปเล่นถามว่ามันสู้ได้ไหมถ้าเราทอยเป็นคนที่2อ่ะมันก็สู้ได้นะครับด้วยความที่มันเป็นสายล้มอ่ะเนาะมันค่อนข้างที่จะ ใช้เขาเรียกว่า skill play นิดนึงนะครับแล้วก็ดวงด้วยนะ ถ้าผมเล่นพิวอ่ะผมรู้สึกว่า เล่นทอยคนแรกคน2%ชนะมันเยอะกว่านะครับทอยคนแรกถ้าคอร์สออกก็จบ one turn ได้เลยส่วนทอยคน2ถ้าเขาไม่สร้างเมืองแบบกันเราอะนะเพื่อนๆเราก็สามารถวิกได้เหมือนกันซึ่งผมก็ยังมี buff อยู่ไงตัวเนี้ย เนี่ย buff ผม เหลืออีก4วันนะครับ ก็ เล่นน้องไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ส่วนอีเวนต์ไนกี้ผมได้พูดไปหมดแล้วนะในคลิปก่อนนะครับที่น้องมาใหม่ๆนะครับเนี่ย ก็ ทุกท่านก็น่าจะเข้าใจแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันบ้างนะครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้างเนาะ ร้านค้าโอเคนะครับ อีเวนต์ที่ข้างล่างนะครับก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะในราคา35บาทนะครับสุ่มคูณ7นะครับเป็นแพ็ก เกจพิเศษนะครับของ Nike เนาะ ก็จำหน่ายเฉพาะวันนี้เท่านั้นด้วยนะเพื่อนๆใครที่ทำอีเวนต์นะ ก็แนะนำให้ซื้อตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย ผมว่าถ้าได้ A บวกสักชิ้นก็น่าจะคุ้มนะครับ แล้วก็ มีแพ็คนะครับ มีแพ็คมาขาย มีแพ็คเปลี่ยนเป็น limited นะครับ ก็สามารถมาซื้อได้เนาะ โอเคสำหรับสายเติมแล้วกันตรงนี้นะครับ ส่วนร้านค้าพิเศษอัปเดตเวอร์ชันนะครับ ก็เป็น จี้ข้างล่าง จี้ข้างล่างมีจี้ข้างล่างในอีเวนต์ด้วยนะครับเพื่อนๆ ใครที่ อยากลองสุ่มนะครับ ก็สามารถมาสุ่มได้นะครับ เขาบอกว่าอัปเดตเวอร์ชันนะ โอเค ส่วนตรงนี้นะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เป็นวัตถุดิบอัปเดตน้ำยาหัวใจนะครับ เอามาอัปเดตตัวละครใหม่นะครับนะ แล้วก็ มีร้านค้าเซอร์ไพรส์ของไนกี้นะครับ ก็ มี ลูกบาศก์แบบเลือกแสงแห่งเกียรติยศนะครับ ก็ทั้งหมด 179 บาทนะครับ ก็สามารถ เลือกเดี๋ยวนะเพื่อน โอเค ก็ นั่นแหละนะครับ มีเมืองคูณด้วย ก็สามารถ มาซื้อได้นะ ใครอยากได้ออฟนะครับ แล้วก็มี ร้านค้าเซอร์ไพรส์ของไนกี้เหมือนกันนะครับ เป็นออฟของน้องไนกี้อ่ะเพื่อนๆ ก็เป็นสายล้มนะครับ ตั๋วสุ่มแสงเกียรติยศ 1-5 นะครับ ในราคา 69 บาท สุ่มนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูเปอร์เซ็นต์กันไหม เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตดูอัตราการสุ่มก่อนนะครับ อัตราการสุ่มจี้ข้างล่างนะครับนะ ก็ ปีกนางฟ้า A 1.10 A บวก 1.10 แล้วก็ A ธรรมดา 2.8 นะครับ ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ปกตินะครับนะ เป็นเปอร์เซ็นต์ปกติเลย ส่วนของ Nike ก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนของ Nike ก็เหมือนเดิมนะ เปอร์เซ็นต์น่าจะเท่าเดิมแหละ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตามหากันบ้างนะ Nike ผมจะขอข้ามเลยนะครับ ผมจะมาพูดถึง การตามหาจี้ข้างล่างเลยนะ เราต้องตามหา ปีกปีศาจ A นะครับ ทั้งหมด 3 ชิ้น แล้วก็ ปีกนางฟ้า A บวกนะครับ ทั้งหมด 2 ชิ้นเพื่อที่จะนำมาแลกเป็น เทพีไนกี้แห่งชัยชนะ S นะครับ เราจะต้องใช้วัตถุดิบทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะนำมาแลกจี้ข้างล่างในอีเวนต์เนาะ โอเค จี้เลหลังก็ 4 ชิ้นเหมือนกันนะครับ ก็เป็นการสุ่มแบบปกตินะครับนะ ร้านค้า เดี๋ยวนะ ก็เป็นการสุ่มแบบปกตินะครับเพื่อนสุ่มตรงนี้นะ อันนี้สุ่มจี้ข้างล่างนะครับ ผมเปิดของฟรีแล้วผมไม่ได้วัตถุดิบเลยอ่ะถ้าได้วัตถุดิบสักหนึ่งชิ้นอ่ะก็อยากทำอยู่นะ ส่วนไนกี้นะครับก็ยังอยู่เป็นแพ็คแบบเดิมนะครับนะแพ็ค พิเศษซูเปอร์แล้วก็ แพ็ค200เหมือนเดิมนะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่จะทำเป็น costume นะครับก็อย่าลืมซื้อกันด้วยนะครับมีเวลาจำกัดถึงเที่ยงคืนก่อนเที่ยงคืนวันนี้นะ ใครที่ปิดไนกี้แล้วอยากทำ costume บวกตำนานให้น้องนะครับก็มาซื้อตรงแพ็คตรงนี้ได้เท่านั้นนะครับนะเพราะว่าผมไม่เห็นร้านค้ามันเอามาขายอ่ะ จริงๆอ่ะเขาจะมีมาขายแยกใช่ไหมตำนานกับ costume อ่ะแต่ว่ามันไม่มีมาขายไงในนี้อ่ะ เขาเอาออกไปแล้วนะครับใครจะซื้อก็คือซื้อได้ที่ร้านค้า flash sale เท่านั้นนะครับ โอเคเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอีเวนต์นี้ผมก็น่าจะข้ามแหละเพื่อนๆเพราะว่า ด้วยความที่จี้ข้างล่างเราก็ มีหมดแล้วอ่ะ บางชิ้นที่ไม่มีแต่ผมอ่ะ ก็รอเป็นเวอร์ชัน dark ดีกว่า นะครับอย่างบัตรเชิญราชาที่อยู่ในประเทศเนี้ยผมรอเป็น dark ดีกว่านะ และอีกอย่างหนึ่งผมใช้เป็นบัตรเชิญ เรียก แบบแมงมุมผมก็ทำมาแล้วนะครับ ก็ใช้ตัวนั้นดีกว่าโอเคเนาะ สำหรับอีเวนต์นี้ก็ไม่ทำนะครับผู้เล่นใหม่ เดี๋ยวแนะนำเป็นหมวกนะครับใครที่ยังไม่มีหมวกแนะนำให้ทำหมวกก่อนเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดถึงว่าใครที่มีหรือไม่มีตัวไนกี้นะครับนะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีหมวกต่อให้ มีตัวไนกี้นะครับก็ต้องทำหมวกก่อน เพราะว่าหมวกมันสำคัญกับทุกตัวละครนะครับแล้วยิ่งเป็นหมวกเวอร์ชั่นที่มันเป็นเวอร์ชั่น limited แล้วเป็น dark ด้วยอ่ะ ก็ควรจะทำอย่างยิ่งนะครับ โอเคนะครับผู้เล่นใหม่นะส่วนผู้เล่นเก่านะครับที่ปิดตัวละครไนกี้แล้วนะครับแล้วก็มีหมวกแล้วก็แนะนำให้ทำหลุมดำลอยฟ้าเลยนะครับ เกาะลอยฟ้าหลุมดำอ่ะ สำคัญกับไนกี้มากๆนะครับนะแล้วยิ่งมันเป็นเวอร์ชั่นแบบซูเปอร์ด้วยก็ดีนะครับ ตอนที่มันมาแรกๆอ่ะ มันได้แค่เวอร์ชั่นธรรมดาแล้วก็ใครอยากทำซูเปอร์ต้องบวกเงินอีก179เลยนะตอนนั้นนะครับแต่ผมไม่ได้ทำซูเปอร์นะผมก็ทำเป็นเวอร์ชันธรรมดาก็เล่นธรรมดาไปนะครับด้วยความที่เราก็ ยังไม่ได้ ใช้มันบ่อยมากนะครับไอจี้ชิ้นนี้นะผมก็รอ dark ทีเดียวเลยก็ได้นะครับรอ dark ทีเดียวเลยนะครับโอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด sub กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe ให้หน่อยนะครับจะครบ300 Subscribe แล้วนะครับก็อยากให้คนติดตามเยอะๆนะครับโอเคเนาะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับรักเพื่อนๆทุกคนนะครับ